ไม่ต้องรอชาติหน้า กรรมที่มันก่อ สนองกลับทันตาเห็น ชาวบ้านร่วมโมทนาแน่นโรงพัก เยินตำรวจเจ๋ง แถมละเลงน้ำลายใส่ฆาตกร ออกจากคุกเมื่อไหร่ ไม่มีโอกาสกินข้าวแน่ ลวงโชเฟอร์หนุ่มลูกสอง ปล้นชิงรถเครื่อง วัยไร้สมองใส่ว่าจ้างออกป่าเปลี่ยว โลภเกินการ อยากได้รถมาขี่ฟรี เรียกจอดรถเป่าท้ายถอยกระจุย หมดโอกาสร้อง แล้วนำร่างหมกป่าอ้อย ก่อนเพ่นจ้อยพร้อมรถ ตำรวจห่อแนบ จี้ติดมือสังหาร รู้แก้วนัดเมียเตรียมหนี บุกรวบคาหนังคาเขา ชาวบ้านแห่ชมโฉม ตำรวจลากคอทำแผน นอกจากนายประทุม หนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี จะมีงานเป็นยามเฝ้าบริษัทนิมิตประจวบจำกัด ในช่วงกลางวันแล้ว แล้วช่วงเย็นหลังจากกลับบ้าน อาบน้ำอาบท่ากินข้าวเป็นที่เรียบร้อย เขาก็จะขับรถเครื่องคู่ชีพ ยี่ห้อคาวาซากิสีแดง หมายเลขทะเบียน คอระฆัง ห้าเจ็ดห้าสาม บึ่งออกไปรอท่าผู้โดยสาร ที่สี่แยกเพชรเกษมหน้าปั๊มน้ำมันคาวเทค เพื่อเป็นการหาลำไพ่พิเศษเลี้ยงครอบครัว เพราะลำพังอาศัยแต่เงินเดือนจากการอยู่ยาม มันไม่พอยาไส้แน่ วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เช่นกัน หลังจากกลับมาจากบริษัทนิมิตประจวบแล้ว นายประทุมจึงขับรถเครื่องเข้าบ้าน ซึ่งอยู่ในหมู่ที่สอง ตำบลเกาะหลัก อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลากับลูกและเมีย เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา นายประทุมจึงได้ขับรถออกจากบ้าน เพื่อไปทำงานพิเศษเหมือนเช่นเคย เวลาผ่านไปตามลำดับ กระทั่งเกือบสองยาม นายประทุมยังไม่กลับเข้าบ้าน ทั้งที่ทุกคืน นายประทุมจะกลับเข้าบ้านไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาเสียด้วยซ้ำ เรื่องดังกล่าวทำเอาทางบ้านและครอบครัวเริ่มเป็นห่วง ต่างคนต่างคิดในทางที่ดี นายประทุมอาจแวะไปกินเหล้าบ้านเพื่อนก็อาจเป็นได้ แต่จะไปไหน นายประทุมต้องกลับมาบอกที่บ้านเสียก่อน ซึ่งสิ่งดังกล่าวจึงเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ที่ทุกคนอดหวั่นใจไม่ได้ คืนนั้นทั้งคืน นายประทุมไม่ได้กลับเข้าบ้านเลย กระทั่งรุ่งเช้า นายทวน และลูกเมียของนายประทุม ต่างยังไม่ได้รับคำตอบว่านายประทุมหายไปไหน และในขณะที่ทุกคนรอคอยด้วยความเป็นห่วงนั่นเอง ทวน ทวนโว้ย ลูกเองถูกยิงตายไอ้ทวน ชาวบ้านวัยกลางคน วิ่งกระเหือดกระหอบเข้ามาที่บ้าน พร้อมร้องเรียกนายทวนเสียงดังลั่น นายทวนผุดลุกขึ้น ตรงไปยังชานบ้าน เฮ้ย มีเรื่องอะไรวะ หูข้าไม่ค่อยได้ยิน โทษตาเฒ่า ลูกเองถูกยิงตายอยู่ที่ป่าอ้อย ไร่ไอ้แดงมันโน่น ไม่แต่ในทวนเท่านั้นที่ได้ยินอย่างชัดถ้อยชัดคำเมียรักของนายประทุมก็ได้ยินอย่างชัดแจ้งเช่นกัน ทั้งหมดตะลึงอยู่กับที่ จากนั้นนายทวนพร้อมกับชาวบ้านผู้นำข่าวร้ายมาบอกจึงเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทันทีที่ได้รับแจ้ง ร้อยตำรวจตรีสมเกียรติร่มโพขวัญร้อยเวรในช่วงเวลาดังกล่าว จึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้น จึงเดินทางไปสอบสวนอย่างที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทสมเกียรติโพสุดสารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทมาโนชจรดลสารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่ง เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ในป่าอ้อยที่บ้านหนองพังพวยในไร่ของนายแดงอยู่ในเขตหมู่ที่สองตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อันเป็นเส้นทางเปลี่ยวสองข้างทางเป็นป่าอ้อยหนาทึบและณจุดดังกล่าวนั่นเองเจ้าหน้าที่พบศพของนายประทุม อายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งทำงานเป็นยามเฝ้าบริษัทนิมิตประจวบจำกัดสภาพศพนอนตายคว่ำหน้าจากการชันสูตรพลิกศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัด ที่บริเวณท้ายทอยจากนั้นเจ้าหน้าที่ ได้ระดมกำลังตรวจค้นหาของกลางที่เกิดเหตุจึงพบปลอกกระสุนปืนลูกซองจำนวนหนึ่งปลอกนอกจากนี้ยังมีรอยเท้า และรอยลากร่างของนายประทุมเป็นทางยาวเต็มไปหมดในเวลาต่อมา ร้อยตำรวจตรีสมเกียรติร่มโพขวัญร้อยเวรเจ้าของคดีได้สอบปากคำนายทวนพ่อของนายประทุมผู้ตายได้ทราบรายละเอียดว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของคืนวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นายประทุมได้ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อคาวาซากิสีแดงแบบผู้หญิงหมายเลขทะเบียนขอระฆัง ห้าเจ็ดห้าสาม ประจวบคีรีขันธ์ออกจากบ้านไปจอดรอรับผู้โดยสารที่สี่แยกถนนเพชรเกษมหน้าปั๊มน้ำมันคาวเทคซึ่งเป็นการหารายได้ช่วยครอบครัวเป็นประจำทุกคืนขณะที่นั่งรอผู้โดยสารอยู่ที่รถนั่นเองได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบ ปี ได้มาว่าจ้างให้ไปส่งที่บ้านหนองพังพวย ในราคา สี่สิบ บาทเมื่อนายประทุมขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นเส้นทางเปลี่ยวคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายได้ถือโอกาสชักอาวุธปืนลูกซองสั้นที่เหน็บอยู่ข้างเอวออกมาจ่อยิงเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัดทำให้รถเสียหลักล้มคว่ำลงทันที นายประทุมสิ้นใจคาที่ จากนั้นคนร้ายได้ลากร่างไปหมกในป่าอ้อยเป็นการอำพรางเพื่อไม่ให้ชาวบ้านมาพบเห็นได้เอาเงินในกระเป๋าของนายประทุมจำนวนสองร้อยบาทแล้วขับรถจักรยานยนต์เพ่นหนีอย่างลอยนวลนายทวนได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า ปกตินายประทุมลูกชายเป็นคนเรียบร้อยมีความประพฤติดีรักลูกรักเมียตั้งใจทำมาหากินอย่างดีไม่เป็นคนเกเรแม้ขับรถรับจ้างดึกดื่นจะต้องกลับไปนอนอยู่ที่บ้านเสมอ แต่แล้วคืนดังกล่าวนายประทุมก็หายไปทั้งคืนตนเองก็มีความสงสัยเหมือนกันว่านายประทุมอาจไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนกระทั่งรุ่งเช้าได้มีชาวบ้านในย่านนั้นออกไปทำไร่จึงพบศพของนายประทุมในป่าอ้อย แล้วใครคือฆาตกร นั่นคือปัญหา ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องขบคิดกันอย่างหนัก จากการสืบสวนของพันตำรวจโทมาโนช จรดล สารวัตรสอบสวน และความเอาใจใส่ต่อคดี ของท่านผู้กำกับการตำรวจภูธร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจเอกณรงค์เรืองเดชทำให้ผลคดีคืบหน้ากระทั่งเจาะถึงตัวฆาตกรรายนี้ ดังนั้นเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ หลังจากทราบถึงแหล่งกบดานของมือสังหารอย่างแน่นอนแล้วพันตำรวจเอกณรงค์เรืองเดชจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่อันประกอบด้วย พันตำรวจโทธนาจันวงแก้วพันตำรวจโทมาโนชรัตนวิไลและกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งออกติดตามไปที่จุดหมายทันทีระหว่างทางที่เดินทางไปจับกลุ่มผู้ต้องหา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งข่าวว่า นางมาลีหรือนิ่มภรรยาของนายธนิตหรือสมบูรณ์มือสังหารรายนี้ซึ่งมีบ้านพักอยู่ที่อำเภอกุยบุรีได้นัดแนะกับนายธนิตว่า จะไปพบกันที่สี่แยกปราณบุรีเจ้าหน้าที่จึงรับตัวขึ้นรถติดไปด้วยกัน เพื่อเป็นผู้นำทางและชี้ตัวสามีผู้ต้องหา เส้นทางไปยังแหล่งกบดาน ต้องวิ่งขึ้นเขาลงห้วย ไปด้วยความยากลำบากเส้นทางจะเขื่อนปราณ ลึกเข้าไปประมาณสิบเก้ากิโลเมตรเมื่อไปถึงบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่ที่หกตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าหน้าที่จึงวางกำลังล้อมบ้านไว้ทุกจุดอย่างแน่นหนาถึงคราวต้องโยกย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ในคุกนายทวิตผู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าเจ้าหน้าที่กำลังดักอยู่รอบบริเวณแล้วเดินตรงเข้ามาอย่างบ้านอย่างไม่ระมัดระวัง ฉับพลันนั้น กำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้วิ่งเข้าประกบล็อกตัวไว้อย่างทันควันจนเจ้าตัวตะลึงอย่างสุดขีดจากนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ จึงได้นำตัวนายทวิตหรือสมบูรณ์ไปค้นที่บ้านพักในเขตบ้านเขาเจ้าตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีปรากฏว่าพบรถจักรยานยนต์คาวาซากิสีแดงของนายประทุมจอดที่บ้านในสภาพเดิมทุกอย่างนอกจากรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวแล้วเจ้าหน้าที่ยังพบอาวุธปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนลูกซองจำนวนหนึ่งนัดค้นได้เงินสดติดกระเป๋าเพียงยี่สิบหกบาทนอกจากนี้ยังไม่พบหลักฐานอย่างอื่น จากนั้นจึงได้คุมตัวนายทวิตหรือสมบูรณ์ พร้อมด้วยของกลางขึ้นรถกลับมายังสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยทันที ข่าวการจับกุมตัวนายทวิตมือปืนได้แพร่สะพัดถึงหูชาวประจวบดังนั้นต่อมากลุ่มชาวบ้านในเขตตลาดประจวบจึงได้พากันแห่มาดูโฉมหน้าวายร้าย ทั้งหมดเกือบสองร้อยคนทำให้บริเวณโรงพักแคบลงไปถนัดนับเป็นประวัติการครั้งแรกที่เกิดขึ้นของสถานีตำรวจแห่งนี้ขณะเดียวกันพร้อมๆกันนั้นได้มีบางเสียงซึ่งเป็นญาติของนายประทุมผู้ตายได้ตะโกนด่านายทวิตอย่างเคียดแค้น ถึงกับร้องด่าว่าหากออกจากคุกเมื่อไหร่ไม่มีโอกาสได้กินข้าวต่อไปแน่ หลังจากเหตุการณ์อยู่ในความสงบชาวบ้านทยอยกระลงจากโรงพักโดยมีบางส่วนยังกระตือรือร้นดูหน้าวายร้าย อย่างไม่มีท่าทีว่าจะเบื่อพันตำรวจเอกณรงค์ผู้กำกับพันตำรวจโทธนารองผู้กำกับ จึงได้ร่วมกันสอบปากคำนายทวิตหรือสมบูรณ์ผู้ต้องหาอย่างจริงจัง ซึ่งนายทวิตได้เปิดเผยรายละเอียดในคืนวันเกิดเหตุให้แก่เจ้าหน้าที่ฟังว่า ในวันและเวลาดังกล่าว ได้ว่าจ้างนายประทุมให้ขับรถจักรยานยนต์ไปส่งตนที่บ้านของนายส่ง ที่บ้านหนองพังพวยหมู่ที่สองตำบลเกาะหลักซึ่งเป็นทางเปลี่ยวสองข้างทางเป็นป่าอ้อยปลอดจากสายตาผู้คน จึงมีความคิดอยากได้รถจักรยานยนต์ไว้ใช้สักคันหนึ่งโดยไม่ต้องลงทุนซื้อจึงตัดสินใจออกอุบายหลอกให้นายประทุมจอดรถ ทันทีที่ก้าวลงตนยังชักปืนอยู่ที่เอวกระหน่ำยิงนายประทุมหนึ่งนัด นายประทุมล้มลงพร้อมกับรถสิ้นใจตายในทันทีจากนั้นตนจึงลากร่างของนายประทุมเข้าไปหมกในป่าอ้อยแล้วกลับมานำรถของนายประทุมขับมาที่บ้านของนายส่ง รับลูกที่นำมาฝากเลี้ยงจากนั้นจึงขับรถมุ่งหน้าไปบ้านหนองกกเข้าสู่ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไปหาญาติที่อำเภอบ่อนอกแต่ก็ไม่พบจึงขับรถต่อไปจนถึงบ้านเขาเจ้าตำบลหนองตาแต้มโดยก่อนหน้านั้นได้นัดนางมาลีหรือนิ่มภรรยาของตนให้ไปพบกันที่สี่แยกปราณบุรีในวันรุ่งขึ้นเพื่อหลบหนีไปกบดานที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครแต่ก็หนีไม่พ้นถูกจับได้เสียก่อน ผมยอมรับผิดทุกประการขอชดใช้กรรมอยู่อย่างนี้นะครับนายทวิตกล่าวเสียงอ่อยกับเจ้าหน้าที่ก่อนถูกนำตัวไปควบคุมเพื่อดำเนินคดีต่อไปอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อหานายทวิตเอาไว้หลายกระทงจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายทวิตหรือสมบูรณ์ออกไปทำแผนประกอบการทุศกรรม ประกอบคำรับสารภาพโดยเริ่มตั้งแต่จุดแรกหน้าปั๊มน้ำมันคาวเทคถนนเพชรเกษมเรื่อยมาจนถึงจุดที่นายประทุมถูกสังหารหมกในป่าอ้อยบ้านหนองพังพวยจากนั้นเป็นอันเสร็จสิ้นการทำแผน จากนั้นพันตำรวจโทมาโนชจรโดนสารวัตรสอบสวนได้นำตัวนายทวิตหรือสมบูรณ์เดินทางไปที่วัดธรรมิการามอันเป็นที่สวดพระอภิธรรมศพนายประทุม เพื่อจุดธูปหน้าศพกล่าวคำขอขมาจากนั้นจึงกราบขอขมาต่อนายทวนและนางแหวนพ่อแม่และนางมานีภรรยาของผู้ตายจึงเป็นอันเสร็จพิธี ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.เมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ